เออเอ้ยอันนี้ติดคุกเหรอหรือคนบ้า
ไม่บ้าหรอก
แต่เขาคุมมือทำไม
ไม่ไม่ ไม่เอาบาบา
มันคงไม่ใช่ everyday outfit OOTD หรอกที่คุมมืองั้นน่ะ
เหมือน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 ในของฝรั่งเลย
อยู่ในโรงพยาบาลปะ
ใช่โรงพยาบาลฝรั่ง
เนี่ยอุ้ย
หืม
ทำไมต้องโดนมอนิเตอร์เหรอ
เฮ้ย
อุ้ย
โว้
ใช่
เออ
อุ้ยชิงด้วย
คือโจ๊กเกอร์ปะ
โอ้
แล้วนี่คือฮาร์ลีควินอุ้ยเป็นไปได้
หน้าเหมือนเนาะ
ใดๆคือเสียงอะ
จริงเฮียเสียงเจฟอะ
หนูรักพี่เจฟ
ถ้าคุณเป็นคนขับผมคงจะไป
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
ว้าย
เอ้า เฮ้ย
อุ้ยขนลุกจังเลย
อ๋อ เดี๋ยวจำทางได้ป้าต้องคุมอ่ะ เชี่ยเท่ไปปะ
ว้ายแรงมาก
เฮียโอ้ย
อุ้ยอะไรอะไรอะ
แรงมาก
ทำไมทำแบบนั้นน่ะ
พี่เจ
โว้โว้โว้
แรงมากอืม
ไปแล้วเนี่ยอะไรอ่ะ
มงกุฎปะ
เฮ้ย
ฮะคืออะไรวะ
เอ้าเหมือนเก็ตเหรอ
เป็นแก๊งโจรปะ
อ๋อ
อ้าว
เอ้า
เอ้า
แล้วหักหลังกันเหรอ
เฮียเท่ไปปะอันนี้หนังหว่องมาก
เออแล้วสีเขียวๆอะ
จริง เอาสรุป
อ๋
สรุปเจฟใหญ่กว่า
อ๋อ
อ โอ้
อู้เฮียอินเตอร์มาก
ไม่อุโมงค์โฟมินินปะ
เออว่ะ
ใช่โอ้
โอ้ยโอ้โห
โอ้
อุ้ย โอ้โห
ดิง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 
เกินไปบ้านนะ
คือโรมานอฟมากอ่ะ
จริง
เรานั่งคันนี้มอไซค์จอม
อุ้ย เราขึ้นมอเตอร์ไซค์นี้ให้ไหวก่อน
แล้ววันเนี้ยกูนั่ง
อ๋อในมงกุฎ
ไม่
มอไซค์คันอย่างเงี้ยไปอ่ะ
ขา
โอ้โห
กูแบบอืม
ให้ถึงก่อน
ฮะ
อุ้ยอ้าว
ไอ้
เอ้า
เอ้า
อุ้ยนี่สวยมาก เฟรมนี่สวยมาก
หักหลังเหรอ
อ้าวเป็นงั้นไป
เอ้า
ไอ้เหี้ย เอา
อ้าว
เอาที่เอามาใส่เองนี่วะ
ไม่แต่พี่ตายในมงกุฎผมอีกแล้ว
เออมึง
เออ
โอ้ยแต่พี่เจกับสีแดงแม่ง
จริง
โคตรดี
โอ้โหอันนี้ดีมาก
หุยเล่นดีว่ะ
อ๋อ สับ สับรอเหรอ
สับขา
แล้วใครนั่งดู
ก็พี่เจฟอีกหรือเปล่า
ก็เขานั่นแหละ
อ๋อ
ฮะ
อะ
อ่ะ
อะไรนะ
อธิบายฟังหน่อย
งงเหมือนกัน
สองคนเหรอ
ฮะ
ทวินเหรอ
ฝาแฝดเหรอ
สับหลอกเหรอ
ไม่ฝาแฝดหรอก
แล้วใครที่นั่งอยู่ข้างในนั้นเนาะ
ก็เจ็บ
ก็เจ็บ
พี่เจฟ
แต่คนที่ดูก็เจฟ
อืมก็เจ็บ
หรือว่าใหญ่กว่าเป็นแบบ
เขาจะนั่งเหมือน
คน
เป็นโจ๊ก
กันเลยเห
ควบคุม
เกอร์ มันเป็นโจ๊กเกอร์แล้วเป็น
รอ
king ปะ
เออเป็น king อ่ะแบบ ควบคุมอ่ะ
โจ๊กเกอร์ king queen อย่างงี้ปะ
อ๋อ แจ็คเป็น king เหรอ
อ๋อ เออว่ะ
ฮะ
เออ
เออ
เพราะว่าที่นั่งอยู่ข้างในอ่ะที่นั่งอยู่โจ๊กเกอร์ส่วนเบกกี้เป็น
มันมีชุดดำชุดแดงด้วย
queen แล้วเจฟก็เจฟเป็น
เออ
อ
จริงๆเป็น king
เพราะมันืมีมงกุฎใส่ตอนแรก
ม
อุ้
เอ้ยตอนนั้นด้วย
อืม
ยอ่ะเกินไป
เก่งม
อันนี้มันเป็น
นะ
าก
ตัวหลอกอะเป็นโจ๊กเกอร์
แต่ว่าอันนี้มั่วกันเองนะคะ
อืมเขาถ้าผิดก็อุ้ยน้ำลายกระเด็น
ไม่
น้ำลายกระเด็นถ้าผิดก็ช่วยกัน
สุด
correct ด้วยนะ
สุดเดิมนะคะทุกคนถ้ารู้ก็
อืมถ้ารู้ก็แจ้งให้ทราบแล้วก็
เม้นเลย
ไม่ต้อง
ใช
คอมเมนต์มาหน่อยไม่
ด่า
่
ต้องด่าอ่านถือว่าพูดกันนะ
เออดูก็ดูกันครั้งแรกอ่ะ
อืมเอาดูเหมือนกันต้องนี้ไม่ดูอะไรก่อนอยู่แล้ว ไม่งั้นบางทีไม่ดูโง่หรอก แล้วบ๊ายบายมีอย่างอื่นให้ดูต่อนะ
บุย